สวัสดีครับ ผมแตงนะครับ ผมนายบุตรอัศตรกุล ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามคณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาดิจิตอลมีเดียและระบบเกมเกรดเฉลี่ยสะสมก็ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ครับผม มันก็ ไม่ไม่ไม่ยากมากนะ ก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและความขยันมากกว่าครับผมผมมองว่า ความเก่งของคนเราหรือความฉลาดของคนเราเนี่ยมันมันมันอาจจะ เหลื่อมกันได้แต่สิ่งสุดท้ายเนี่ยถ้าสมมติเราขยันเราตั้งใจจริงในการขวนขวายหาความรู้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็จะมีความรู้ใกล้เคียงกัน แล้วก็เป็นคนที่ ถ้าเกิดเราตั้งใจทุ่มเทกับสิ่งที่เราทำเนี่ยแน่นอนว่ามันมันโอเคมากครับมันดี รับฟรีแลนซ์เพิ่งเริ่มรับฟรีแลนซ์ได้ประมาณเดือนสองเดือนแล้วที่ผมเริ่มรับฟรีแลนซ์เนี่ยผมก็ บังเอิญวันนั้นก็คือบังเอิญที่แบบตามเพจโปรแกรมเมอร์หรือเกี่ยวกับเพจเกม developer เนี่ยผมก็ได้เข้าไปตอบปัญหาเกี่ยวกับ ที่เขามีคนตั้งกระทู้ถามใน Facebook อะไรเงี้ยผมก็เข้าไปตอบบ้างอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็มีคนเขาก็ add มาหาผมก็คุยรายละเอียดแล้วก็ผมก็ได้เปลี่ยนทัศนคติกับเขาไปแล้วก็ช่วยกันแก้ bug บ้างอะคุยเรื่องโปรแกรมบ้างอะไรอย่างนี้จนสุดท้ายก็ค่อนข้างสนิทกับเขาเสร็จแล้วเขาก็เลยมีงานมาให้ผมแล้วผมก็เลยเริ่มทำแล้วก็ มีหลายๆคนค่อนข้างที่เข้ามาคุยกับผมอะไรก็เข้าไปตอบอะไรประมาณนี้มันก็เลยเป็นที่มาของ connection แล้วเราก็เริ่มมีทำฟรีแลนซ์เข้ามาประมาณนั้น แล้วแต่ว่าเราจะตกลงคุยราคากับงานยังไงอย่างผมเพิ่งทำแรกๆเนี่ยมันก็อาจจะได้ไม่เยอะเพราะว่างานอะไรเข้ามาเนี่ยผมก็คงคงแบบเลือกงานไม่ได้ถูกไหมเพราะงานอะไรเข้ามาผมก็ต้องทำเพราะว่าแรกๆเรายังไม่ค่อยมี connection ส่วนตัวรายละเอียดงานมันก็มา สองหมื่น สามหมื่น ต่องานก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราปิดงานได้เร็วแค่ไหนหรือว่าขึ้นอยู่กับทาง ทาง dealer หรือทางฝ่ายขายเขาดีลกับลูกค้าได้มากได้เร็วแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ scope ด้วย ผมก็ส่วนใหญ่ใช้ Unity ทรี ดี ทำก็อย่างที่ผมเพิ่งรับล่าสุดมาก็จะเป็น งานทางด้าน Interior แต่ก็ใช้ Unity ทรี ดี โปรแกรมมีเกี่ยวกับทำเกมเล็กๆน้อยๆอ๋อมีครับผมก็เป็นรุ่นพี่ในคณะเลยทีนี้เราเขาก็เห็นว่าผมเออเป็นคนที่แบบมีความขยันและความตั้งใจหรืออะไรเงี้ยเออแล้วผมก็ค่อนข้างสนิทรุ่นพี่เขาก็เลยแบบ ทักมาว่าเฮ้ยช่วงนี้ว่างไหมพี่มีงานเข้าอะไรเงี้ยโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็โอเคแล้วก็รับงานจากรุ่นพี่มาทีนึง ครับ ใช่ครับแต่ต้องมีความตั้งใจความขยันนะฮะผมว่ามันมันถึงจะทำได้ผมมองงั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะอยู่ไงก็ถ้าเกิดเราทุ่มเทตั้งใจให้กับมัน มันทำได้แน่นอนครับผม ภาควิชานี้ที่ผมอยากแนะนำสำหรับคนที่ชื่นชอบการเขียนโปรแกรมนะผมอยากแนะนำภาควิชานี้มากเลยเพราะว่ามันค่อนข้างสนุกเพราะมันเขียนโปรแกรมเยอะ นะฮะ แล้วก็ปกติเราเล่นเกมใช่ไหมเราก็เล่นเกมเราแบบรู้สึกวันหนึ่งเราอยากจะสร้างระบบเกมแบบนี้ขึ้นมาเพราะมันเป็นถึงจุดๆเปลี่ยนนะที่ผมรู้สึกว่าเออ ผมเบื่อแล้วล่ะผมอยากเป็นนักพัฒนาบ้างผมก็เลยเลือกที่จะมาเรียนที่สาขานี้ แล้วก็สนุกสนุกครับวิชาภาควิชานี้ ค่อนข้างตอบโจทย์ได้มากแล้วก็มีอาจารย์มีสิ่งแวดล้อมมีอะไรหลายอย่างที่ดีเลยผมคิดว่ามันถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยที่เดียวที่เขานี้ รุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยเราจะค่อนข้างสนิทกันมากเลย เราจะไม่ค่อยมีเขาเลยนะไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่เพราะว่าเรามีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันตลอดเวลาแล้วก็ กับอาจารย์เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเป็นกันเองมากเรามีอะไรเราสงสัยอะไรเนี่ยเราสามารถถามอาจารย์ได้ด้วยเราสามารถแลกเปลี่ยนทัศนคติกับอาจารย์แล้วก็คุยเชิงวิชาการกับแกได้แกไม่ถือตัวนะรู้สึกว่าเป็นพี่เป็นน้องกันมากกว่าแต่บางทีก็จะเรียกอาจารย์ว่าพี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะค่อนข้างข้างสนิทมาก มีอุปกรณ์เนี่ยมีเครื่อง Mac มีห้องให้นักศึกษาใช้งาน แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะ asset ใช่ไหมก็คือเป็นพวก asset ที่ช่วยในการทำงานเนี่ยเขาก็มีจัดมาให้เต็มเลยซึ่งเราสามารถศึกษาเต็มที่ได้เลยไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรหรือบางทีก็อยากได้ของบางอย่างหรือซอฟต์แวร์ตัวนี้บอกอาจารย์ว่าอยากได้แบบนี้ครับอาจารย์ช่วยซื้อมาให้หน่อยได้ไหมเขาก็ซื้อมาให้ครับผม ครับผมครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ